คนมื้อนี้ช่องทำกินในถิ่นเกิดนะคะ ทุกคนมื้อนี้สิพามาหาเห็ดนะคะ ตกประมาณตอนเย็นแล้วนะคะ หลังจากที่ทอดกฐินของวัดบ้านหนองหาตำบลปราสาทอำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษนะคะ มาเฮามาเบิ่งกันเลยค่ะทุกคน ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาวเนาะปกติเห็ดจะไม่ออกนะคะ พอดีได้ยินข่าวว่าเห็ดออกก็เลยมาสำรวจป่าค่ะทุกคน สำรวจป่านะคะ <laughs> ได้ก็คือได้บ่ได้ก็คือบ่ได้ละค่ะ อ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันเลยนะคะ ว่าสิได้เฮ็ดอีหยังแน่จ้าไปไปเลยค่ะด้านในนี่ป่ารกมาก มันมีแต่ดอกนิดหน่อยค่ะ มันเป็นเห็ด เห็ดอะไรไม่รู้ เห็ดเผิงนกคุ้มบ่ <laughs> เออจักภาษาหยังดอกข่อยกระดิน อันนี้เห็ดอีหยังนี่ข่อยหูบอกแน่ค่ะข่อยหูบอกข่อยแน่ค่ะข่อยบ่ฮู้ชื่อเห็ดข่อยบ่ได้เข้าป่าโดนข่อยลืมมีแต่เห็ดจังซี่ค่ะ หลังมันดำๆข่อยก็สิบ่ค่อยเห็นแน่นะคะผุ่นอีกดอกหนึ่งดอกนี้หน่อย ดอกนี้น้อย แต่ว่าเห็นหลังอยู่เฮาเห็นเฮาก็ต้องเก็บไป เบิ่งเด้อทุกคน นี่มันกำลังเป็นเสือมันก็ยังมีออกอยู่นะคะ เบิ่งเนี้ยอันนี้เอามาให้เบิ่งซื่อๆเด้บ่ได้ว่าเอาเด้มันเอาบ่ได้ดอก เอาให้มันเป็นเสืออยู่ส่ำนี้ล่ะค่ะ โอเค ดอกหนึ่งโอ้ถ้าแมงบ่กินคือสิบ่เห็นน้องปอได้เยอะไหมคะ ไหนดูซิโอ้โห น้องปอต้องคือได้หลายแท้มาแป๊บเดียวเองโอ้ยเบิ่งจะเบิ่งของข่อยปื๊ด
หลายอีหยัง
<laughs> คอลอแค่แล่เลย
น่ารัก
โอ้ยอปอเอแปะอยู่ ถ้าแมงบ่กินบ่เห็นหลังขาวๆข่อยก็แนมบ่เห็นทุกคนเอ้ยไอ้หาต่อไปเบิ่งมันสิเห็นอีกบ่ <coughs> เป็นเห็ดหลงฤดูนะคะ ช่วงนี้นะคะ ตอนนี้ก็ได้เวลาประมาณเกือบ4 โมงแล้วมั้งนี่กะสิลองๆมาเบิ่งค่ะค่ะทั้งนั้นล่ะป้อเดี๋ยวเดินตรงไปก่อนลูก เพิ่นก็สิเห็นแน่บ่เห็นแน่นะโอ้แนวตาบ่ดีเนาะหมู่เขามาหาเขาก็ได้เฮ็ดดอกงามๆเด้บัดข่อยมาหาล่ะโอ้โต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 กระตาบักใหญ่หนึ่งย่านว่ามันบ่พอใส่ล่ะบ่มาในกระตานี่บ่เอาหาต่อไปค่ะทุกคนเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งเรื่อยๆล่ะค่ะ ได้ดอกได้ก็สิถ่ายดอกนั่นล่ะมาสำรวจป้ายเขาซื่อๆอย่าว่าบ่ได้เด้อค่ะ ถ้าบ่ได้มื้ออื่นเขาบ่ให้ข่อยมาอีกเด้นี่โอ้ยเขาก็จมอยู่ในหน้าพุ่นเนาะอ่ะโอเค เดี๋ยวหาขออนุญาตหาก็เด้อจ้า ดอกหนึ่งจ้ะโอ้เฒ่าบ่เนาะนี่ว้าเกือบเฒ่า กินได้อยู่ <laughs> มันหายากโพดเอาหมด โอ้เฒ่าก็เอา เบิ่งเขียหาหมูเพิ่นเบิ่ง เพื่อเพิ่นหลอดตาคนอื่น นี่ล่ะค่ะทุกคนเอ้ยบ่อยากสิเว้า บ่เฒ่าบ่เน่ามันบ่ขาวเขาบ่เตะถิ่มข่อยบ่ได้กินกันยังวะ ห่วย อากาศคือมืดๆออกจากป่าบ่ได้แล้วยุงเลยได้นี่บัดนี้เอาไปทุกคน เดี๋ยวนี่มันก็เริ่มจะ4 โมงแล้วเดี๋ยวสิได้ออกจากป่านะคะ บ่ได้หลายก็บ่เป็นหยังดอกค่ะมื้อนี้มาสำรวจป่าซื่อๆพุ่นแหล้ว พี่น้องเอ้ยขับรถผ่านขาวเป็นแว่นอยู่
อุ้ยพี่เกด
อุ้ย อุ้ย
ไหนอุ้ย
อุ้ย แบบว่าดินมันแก่นน่ะนะน้องปอ
แม่นอุ้ยพี่เกด
นี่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 ดอกอันนี้ก็ดอกใหญ่อยู่
งามแห้ง อุ้ยมันคือมาออกจังซี่
บ่ฮู้คือกัน
ข้างทางแหม่
มันเดี๋ยวไปดูตรงนี้นี่นี่นี่อันนี้อีกดอกหนึ่งนี่ มันพยายามจะพ้นดินขึ้นมาน่ะนะ
เออ
แต่ถ้าเกิดมูเฮาบอมาเอากับมีคนมาเอาเหรอวะ
แม่น
นี่อันนี้
ดินแตกขึ้นมา
อุ้ยอันนี้ดินแตกนี่กี่ดอกเอ่ย อันนี้ดอก อุ้ยอันนี้สองดอก
อุ้ย
อุ้ยแทะลงไปว้ายขาขาด
ขาขาดอุ้ยกลิ่นมันเหมือนเห็ดเผาะเลยเนาะหนูเพิ่งดม
อุ้ย อุ้ยขาเพิ่นยาวแห้งเบิ่งเด้อตัวนี้ขาเพิ่นขาดซ้ำไหนสิเอาฝังเสือไว้นะ
ขึ้นบ่ได้บ่
นี่ บ่แมนเพิ่นขึ้นบ่ได้ นี่ เดี๋ยวสิเอาฝังเป็นเสือไว้ตัวนี้
งามแห้ง
ฝังไว้นี่มาเบิ่งอีกดอกหนึ่งค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ ข่อย อันขี่รถมาได้ข่อยเห็นขาวเป็นแวนข่อยก็คิดว่าเออ ตาบ่ดีก็สร้างมันก็ลองเบิ่ง นี่
ตาดีแห้ง
<laughs> หาเอาแต่ในทางค่ะทุกคน ว้าย ว้าย ข่อยเมื่อยข่อยลุ่นมาเบิ่งได้หลายบ่ พุ่นกล้องอยู่พุ่น มาเลยค่ะ มาดูกันเลยนี่ยุ่มเดียวข้างทางนะคะทุกคน
หมานแห้ง
หมานแห้ง หมานข้างทางนะคะได้ปนเลยจ้ะทุกคนไป กลับ
เนาะ
โอ้ยเกือบเฮ็ดบ่ออกนะคะทุกคนบ่แม่นบ่ออกก็คือเขาเก็บไปหมดแล้วมันออกน่าจะเป็นออกชุด
มันขึ้นไม่ได้มันแห้ง
อ่ะมัน ดินมันแห้งนะคะ คลิปนี้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กดติดตามนะคะช่องทำกินในถิ่นเกิดทุกคนเอ้ยเมื่อยเมื่อย กะ เอาไปปนนะคะไหนน้องปอโชว์ดิ
อุ๊ยมันไม่
ของพี่แก่ๆก็เหมือนตัวเอง
อุ๊ยหาว่า
<laughs> บ่ขาวก็บ่ได้กิน อ่ะเบิ้งของน้องปอสวยงามมาก
ไม่เห็น
ผู้สาวเก็บก็จะได้ อันงามๆส่วน
งาม
ผู้เฒ่าเก็บก็สิได้แต่บานๆเฒ่าๆอ่ะโอเคค่ะ
อุ้ยมันสวยมากนะนี่คุณขอดูหน่อย
คลิปนี้ขอบคุณมาก สวัสดีค่ะ โอ้ยเมื่อย
งามมาก
กลับบ้านแล้วจักโมงนี่น้องปอจักโมงณเวลานี้ เฮาต้องเอาหยังปิดไว้ค่ะ ทุกคนเดี๋ยวเขาสิขอเบิ่งกระตาแล้วเฮาก็สิอยากอายเขานะคะอ่ะถือว่ามาสำรวจป่านะคะ
5 โมง
ตอนนี้ก็5 โมงแล้วนะคะ
5 โมง 10 นาที
มาตอนบ่าย 3นะคะ คลิปนี้ฝากขอบคุณฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ น้องปอ บ๊ายบา
สวัสดีค่ะ
ย